เห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหมอยากเป็นอะไรเอ๊ะเออยังไงยังไงมัมหมี่ปลอมนะคะแอบเห็นนะเรดาร์จับได้ใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็เนื่องจากมีการพูดคุยกันเล็กน้อยแล้วแน่นอนว่าเดี๋ยวจะมีเกมค่ะให้มาร่วมสนุกกันนะคะซึ่งเดี๋ยวบอกกติกานิดนึงก่อนแล้วก็บอกกติกากับพี่ซีแล้วก็น้องนิวด้วยนะคะว่าเดี๋ยวเราจะมีเกมทายคำซึ่งนี่เลยมีแล้วโพลอยู่ในมือจะมีคำใบ้มีคำใบ้อยู่ในมือนะคะซึ่งอันนี้จะให้พี่ๆโซนๆได้ร่วมสนุกกันด้วยเกมทายคำค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะมีการเปิดแผ่นป้ายขึ้นมาหนึ่งจะขออนุญาตนะคะเลือกฝั่งนิดหนึ่งนะรอบแรกคำใบ้แรกอาจจะขอเป็นฝั่งนี้ก่อนเพื่อไม่เป็นความวุ่นวายนะคะน้องๆจะได้ทายกันแบบถูกต้องเนาะเออไม่วุ่นวายจะได้ไม่ตาลายกันนะคะเมื่อคำใบ้เปิดขึ้นมาแล้วพี่ๆจ๋าถ้าสมมุตินะคะจะเลือกฝั่งนี้พี่ๆสามารถใบ้ได้เลยใบ้แล้วให้พี่ซีและน้องนิวตอบซึ่งพี่ซีขาน้องนิวขาใครที่ตอบได้ห้าคำถามก่อนคือได้ห้าคะแนนก่อนคนนั้นจะชนะไปเลยอ๋อโอเคไหม
อืม ครับ
สบายมากครับผม
สบายมากพี่ซี
ตอบอยู่ในสคริปต์จ้ะ
เขาเขียนมาข้างๆ
แต้มแรกพี่ซีคว้าไปแล้วอะไม่เป็นไรพี่มัมหมี่ขาเรายังมีอีกเก้าข้อเลยแต่แต่ใครได้ห้าคะแนนก่อนชนะน้องนิวสู้ไหม
ครับ ผมว่ามันไม่ยากหรอก
มันไม่ยากหรอกเชียร์อันนี้แอบเชียร์อยู่แล้วในใจอ๋อเป็นมัมหมี่นะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นค่ะสำหรับ
โอ้เอาไหน
ใบว่าโอ๊ะ
เพลงอะไร
ถูกต้อง
อะไรนะ
เอาไหน
Our Night ถูกต้องไหมคะ
เพลงฮีก็ต้องตอบสิเลย
ถูกต้องอุ้ยตายแล้ว
นี่ไง ฮะโถชี้มาเพลง
น้องนิวนะคะได้ไปข้อนี้
อุ้ยมีหลายเพลง
Our Night ถูกต้อง
แล้วถ้าชี้มาที่ผมล่ะต้องตอบว่าอะไรอ่ะ
เออ
<laughs> มีเป็นสิบเลยอืม
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
เกิดว่าไอ้คนน่ารักมาจะรู้ไหมเนี่ย
ข้อต่อไปข้อต่อไป
นางนางเงือก
นะ
นางเงือกแอเรียล
อะไรคะ
แอริ
ไม่ใช่
ดำหาลงข้างล่างอะไรอ่ะ
อยู่ใต้น้ำ ปลา
ลงไปเลยลงไปอยู่ในน้ำเลย
ต่ำ
ลงไปอยู่ในน้ำ
ต่ำ
ลงไปอยู่ในน้ำเลย
เลย
ต่ำทะละอ๋อปะการัง
ไม่ใช่
ฮะ
ปะการัง
เป็นกริยาเป็นกริยา
แอเรียลไงแอเรียล
เอ้ยสีดำ
เป็น
สีดำ
ดำอะไรดำอะไร
ดำดำดำน้
ดำดีสีไม่ตก
ไม่ใช่ดำดำ
ำดำ
ดำ
ดำดำดำน้ำ
ดำน้ำถูกต้องค่ะ
ดำอะไร ดำ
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 อ๋อ
เอ่อ
น้ำ
ดำน้ำ
ดำน้ำถูกต้องเอ๊ะเมื่อกี้ใครตอบก่อนนะคะพี่เจตอบก่อนใช่ไหม
อ้าว
เออ
อุ้ยตายแล้วถ้าอย่างนั้น
ดำน้ำนี่มาไงฮะ
ห้าสามแล้วปะ
มัน
อ่า
แหวกมาจากไหนเนี่ย
ใช่ไหม
ถ่ายรูปใต้น้ำไง
ถ่ายรูปใต้น้ำใช่เพราะว่า
ดำอ๋อ
Oppo Reno ค่ะอุ้ยอะไรอ่ะขออีกที
ออปโป้
อ้าว
Oppo อ้าว
ได้แล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
Oppo เหรอคะ
ไม่มีแบบว่า Oppo Reno สิบสี่ Series อะไรเลยเหรอครับ
ใช่ไหมอ้าวแม่แม่
ออปโป้
Oppo ใช่ไหมคะอ่ะสำหรับคำตอบของคำถามข้อนี้คือ Oppo
ตูมเยอะอยู่แล้ว
ซูมแล้วเหรอ
หมดเพราะ
เรียบร้อยครับผมผมว่าได้
อุ้ย อันนี้ได้ยังแม่แม่จ๋าอันนี้ได้ยัง
โอ้คือมัน
อันนี้ได้อุ้ยมีคนกระซิบว่าได้ได้แล้วใช่ไหมอุ้ยได้แล้วจริงเหรอขอขอแบบขออีกสัก
เอามามามา